สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ไทยพาร์คนะคะ การจัดระเบียบไทยพาร์คแบบใหม่ ต้องมีการใส่หน้ากากเข้าไปเวลาซื้อของนะคะ ร้านอาหารน่ากินทุกอย่างค่ะ ดีต่อใจคนไทยไกลบ้านค่ะ
กากใช่ไหมแป๊บนึง โซ อ้าวนี่นะคะ ไทยพาร์ค ต้องใส่หน้ากากเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ อ๋อร้านนี้เป็นร้านของทอดค่ะ เดินดูก่อนนะคะ ไปไหนแล้ว
การจัดระเบียบใหม่ร้านค้า ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ละร้านก็จะมีโต๊ะวาง
ของทอดค่ะ
จัดระเบียบ ไม่ได้แบบวางที่พื้นแบบเมื่อก่อนนะคะ
อันนี้ร้านยังสร้างไม่เสร็จเรามา 11 โมงนะคะ
วันนี้เรามาช่วงเวลา 11 โมงเช้าค่ะ ก็เลยมีเวลาเดินดูร้านค้าไปเรื่อยๆค่ะ
ไทยค่ะ
ปกติถ้ามาช่วงสายหน่อยก็จะ ต้องรอคิวนานนะคะ เพราะว่าต้องมีการ Check-in รอคิวค่ะ
โอ้ยขนมหวานค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง เราจะเดินดูก่อนนะคะหนึ่งรอบค่ะ นี่ ก๋วยจั๊บ สุกี้ ของทอด ขนมไทย เดินดูก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ห่อหมกก็มี อุ้ย มีแต่ของกินไทย ทอดมัน อ๋อ ปลาหมึกย่างก็มีนะคะ ดีค่ะ เดินดูหนึ่งรอบก่อนนะคะ ตอนนี้เขาจัดเป็นร้านแบบ ก็คือเนี่ยค่ะ
เป็นการจัดระเบียบดีขึ้นมากเลยค่ะ
เป็นแบบนี้เลย
มีหมายเลขแต่ละร้าน อาหารแต่ละอย่างก็จะมีเขียนป้ายติด
โอ้ยขนมไทย
คือไม่ต้อง
หลายร้านเลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะ
เดี๋ยว
วางกับโต๊ะกับพื้นค่ะ
ขากลับ
ตอนนี้
สั่งใส่กล่อง
คือน่าเดินมากค่ะ ลองมาดูกันนะคะ เหมือนเดินตลาดนัดที่เมืองไทยเลยค่ะ
ดัมปลิ้งใส่หลายไส้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไทยแกงเขียวหวาน ของทอดกล้วยทอดค่ะ ไข่หงส์เดี๋ยวซื้อใส่กล่อง อืม <laughs>
จ้านี่ไข่เค็มอันนี้ปลาร้าผัดอันนี้ปลาร้าสุกอันนี้ปลาร้าดิบ
โอ้ยร้านขนมไทยเยอะแยะเลย
กล่องละ5 ออยค่ะ
เป็นคนกรุงเทพ
สัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะข้าวซอย
ยิ้มสยามเจอกันทักทาย สนุกสนานดีงามพระรามเบอร์ลินค่ะ
เป็นคนอีสานเจ้า หนูหาก่อน
อาหารมีทุกภาคนะคะ
ยำแหนมเดี๋ยวนะ
เหนือกลาง
พี่ติ๋ม
อีสานใต้มีทุกภาคเลยค่ะ
วันนี้พี่ติ๋มมียำแหนมไหมจ๊ะวันนี้ไม่มีเจ้าไหนมียำ
ช่วงที่เรารอซื้ออาหารอยู่ก็มีตำรวจมาตรวจ
จ้า <laughs> เราใส่เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกอำหรือเปล่าคะ มาตรวจว่ามีคนไม่ใส่แมสหรือเปล่า
ยิ้มรับเลย
แม่ค้าก็จะรีบเตือนกันนะคะเพราะว่าเคยมี
นี่ส้มตำ แล้วก็มีไส้อั่วนะคะ
เหตุการณ์เมื่อวันก่อน คนที่เขาลืมใส่แมสจะโดนปรับ
เหรอ ทอดมัน
50 ยูโรค่ะ
นี่ไส้กรอก ชิ้นละ2 ยูโรค่ะ แล้วน้ำ ชาเย็น ชามะนาว
ยังไม่ได้ไปห้องน้ำเลยพี่ติ๋ม
เครื่องดื่ม
อันตรายนะ
ร้านของ
หมูเล็งข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำ
เหรอตรงไหน
ข้าวเหนียวดำ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ตายไปยกเครื่องใหม่ เดี๋ยวนี้เขามีนะไม่เห็นเหรออุ้ยเขาไลฟ์ด้วยนะ repair ในเฟซบุ๊กอ่ะrepair น้องน้องข้างล่างอ่ะ โอ้โห เขามีรูปให้ดู แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายของคนไข้นะเขามีรูป
นี่ร้านส้มตำร้านส้มตำที่
อร่อย
อร่อยค่ะเจ้าอร่อย
ป้าแกจัดให้เต็มเลยจ้ะ ใจดีด้วย ใจดีด้วยนะคะ รอบหน้าก็มาซื้อร้านนี้กันนะคะ
เบอร์ 10อ๋อร้านที่เบอร์ 10นะคะ นี่เป็นตาแซ่บ
เอาไป
ได้นี่ค่ะ
เป็ดปักกิ่งก็มี
ข้าวขาหมู
ข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดเป็ดตัวใหญ่มาก
นี่เหมือนเป็ด MK เลยค่ะ พี่หมู
สั่งแล้ว เหรอ แล้วจะไปเปิดที่ไหนล่ะ
อาโซ
อ๋อแล้วพี่เปิดแถวไหนคะวันหลัง
รีวิวค่ะรีวิว
อ๋อร้านกับ นี่จะบอกว่าแฟน จะบอกว่า แฟนคลับร้านส้มตำนะนี่ อ๋อค่ะ อ๋อโอเค
แฟนคลับร้านส้มตำ
เออเราก็แฟนคลับร้านส้มตำ
แล้วจะมีเป็ดแบบนี้ขายไหม
นี่ให้ดูบรรยากาศไทยพาร์คนะคะ ล้อมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต้องมีการ Check-in ด้วยแอปด้วยนะคะ แล้วก็รอคิวค่ะ แต่วันนี้ ที่เราได้กินเร็วเพราะว่าเรามาตั้งแต่เช้าค่ะ คนยังไม่เยอะค่ะ
มีแบบถ้วยคนละใบไหม หรือยังไง
นี่นะคะ ไทยพาร์คนะคะ มี บะหมี่เป็ด ต้มแซ่บ ต
เอาตัวใหญ่ไป
ำโคราช
เอา
เอาเรากำลังแย่งถ้วยแย่งจานกันค่ะ ตอนนี้ก็เข้า อะไรน้ำเงี้ยวเหรอ
อะไร ข้าวซอยข้าวซอยไกด์
ข้าวซอยน้ำ ข้าวซอยไก่
มาจากเชียงใหม่เจ้า คนขายจากเชียงใหม่เจ้า
เจ้า บะหมี่เป็ด
เนื้อสวายข้าวมันเจ้า
อ้าวช้อน น้ำสวาย
อู้ ช้อนเจ้าอุปกรณ์ครบน้ำ
อุ้ย พี่ได้ถ้วยใหญ่กว่าเพื่อนเหรอ
อู้มีน้ำเจ้า น้ำยังน้ำไหนถังขยะอยู่ไหนเจ้า
นี่เจ้า
ขำพี่คนนั้นบอกว่า อันนี้คนจังหวัดใดเจ้าอ๋อนี่คนกรุงเทพนะอ๋อทำไมฟังภาษาเหนือได้พูดเหนือก็ได้
ส้มตำแซ่บมากค่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอุ้ย มีแต่ของแซ่บๆค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเคยมีสามีเป็นคนเหนือเจ้า
วันนี้เหมียวสีกินอิ่มแล้วก็ พากันซื้อใส่กล่องกลับบ้านด้วย ดีงามพระรามเบอร์ลินค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดสับตะไคร้ใบมะกรูดจุดๆกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อวิดาเซน